Past simple tense ใช้ระบุเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นณช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งในอดีต และจบสิ้นสมบูรณ์ไปแล้วนะคะ Past simple tense มีโครงสร้างประโยคดังนี้ ประธานตามด้วยกริยาช่องที่สองหรือกริยาที่อยู่ในรูปอดีต เช่น I walked กริยา walk เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตด้วยการเติม ed เป็น walked. You spoke กริยา speak เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตคือ spoke. We hit him กริยา hit รูปอดีตคงเดิมคือ hit. They saw a man กริยา see เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตคือ saw. He swam กริยา swim เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตคือ swam. She bought a pen กริยา buy เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตคือ bought. It came กริยา come เปลี่ยนให้เป็นรูปอดีตคือ came. ต่อไปการเปลี่ยนให้เป็นกริยารูป past simple tense นะคะ โดยปกติการเปลี่ยนให้เป็นกริยาในรูปอดีต กรณีที่เป็น regular verb หรือกริยาที่เป็นไปตามกฎนะคะ เราก็จะเติม ed ที่ท้ายคำกริยาเสมอ เช่น walk เติม ed ข้างท้ายกริยาเป็น walked. Bake มี e อยู่แล้ว เติมเฉพาะ d ข้างท้ายกริยาเป็น baked. Paint เติม ed ข้างท้ายกริยาเป็น painted. Want เติม ed ข้างท้ายกริยาเป็น wanted. ส่วนในกรณีที่เป็น irregular verb หรือกริยาที่ไม่เป็นไปตามกฎนะคะ เมื่อต้องการทำให้เป็นรูปอดีตก็จะมีสองวิธีก็คือ เปลี่ยนรูปกริยาไปเลย หรือคงรูปกริยาเดิม ซึ่งข้อนี้เราต้องใช้การสังเกตและการจดจำนะคะ ตัวอย่างเช่น run กริยารูปอดีตคือ ran. Swim กริยารูปอดีตคือ swam. Take กริยารูปอดีตคือ took. Give กริยารูปอดีตคือ gave. การเปลี่ยนกริยาให้เป็นรูปอดีตหรือ past simple ด้วยการเติม ed ท้ายคำกริยานั้น มีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ข้อ หนึ่ง กริยาที่ลงท้ายด้วย e อยู่แล้วให้เติม d ได้เลยนะคะ เช่น love ลงท้ายด้วย e เติม d ได้เลยเป็น loved. Move เป็น moved หรือ raise เป็น raised สอง กริยาที่ลงท้ายด้วย y และหน้า y เป็นพยัญชนะนะคะ ให้เปลี่ยน y เป็น i ซะก่อนแล้วจึงเติม ed ตัวอย่างเช่น cry ลงท้ายด้วย y เปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม ed เป็น cried. Marry เป็น married.
Try เป็น tried สาม กริยาที่ลงท้ายด้วย y แต่หน้า y เป็นสระนะคะ ให้เติม ed ได้เลย ตัวอย่างเช่น play หน้า y เป็นสระคือ a เติม ed ได้เลยเป็น played delay เป็น delayed หรือ stay เป็น stayed ข้อ สี่ กริยาที่มีพยางค์เดียว มีสระตัวเดียวและลงท้ายด้วยพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดตัวเดียวนะคะ ให้เพิ่มพยัญชนะที่ลงท้ายนั้นเข้าไปอีกหนึ่งตัวซะก่อน แล้วจึงเติม ed นะคะ ตัวอย่างเช่น hop เป็นกริยาพยางค์เดียว มีสระตัวเดียวคือ o และมีตัวสะกดเป็นพยัญชนะตัวเดียวคือ p จึงต้องเพิ่มพยัญชนะอีกหนึ่งตัวคือ p แล้วจึงเติม ed เป็น hopped หรือ bake เป็น baked plan เป็น planned ยกเว้นคำบางคำนะคะที่สามารถเติม ed ได้เลย โดยไม่ต้องเติมพยัญชนะตัวสะกดอีก เช่นคำว่า tax เก็บภาษี ให้เติม ed ได้เลยเป็น taxed และ tow ลากด้วยเชือก เติม ed เป็น towed หลักเกณฑ์ข้อที่ ห้า กริยาที่มีสองพยางค์นะคะ มีหลักการเติม ed ดังต่อไปนี้ก็คือ ถ้ากริยาสองพยางค์นั้น ออกเสียงหนักที่พยางค์หลัง และพยางค์หลังนั้นมีสระตัวเดียว ลงท้ายด้วยตัวสะกดตัวเดียว ต้องเพิ่มพยัญชนะที่ลงท้ายนั้นเข้าไปอีกหนึ่งตัวซะก่อน แล้วจึงเติม ed ต่อท้ายนะคะ เช่น occur เกิดขึ้นมีสองพยางค์ ลงเสียงหนักที่พยางค์หลังคือ occur และพยางค์หลังมีสระตัวเดียวคือ u ตัวสะกดตัวเดียวคือ r เราต้องเพิ่ม r เข้าไปอีกหนึ่งตัวแล้วจึงเติม ed เป็น occurred คำว่า refer อ้างถึง เติม r ก่อนแล้วจึงเติม ed เป็น referred หรือคำว่า permit อนุญาต เติม t ก่อนแล้วจึงเติม ed เป็น permitted แต่ถ้ากริยาสองพยางค์นั้นออกเสียงหนักที่พยางค์แรก ก็ไม่ต้องเติมพยัญชนะตัวสุดท้ายเข้ามาอีกนะคะ เช่น cover ลงเสียงหนักที่พยางค์แรกคือ cover ไม่ต้องเติมพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดเข้ามาอีก ให้เติม ed ได้เลยเป็น covered หรือคำว่า opened เติม ed ได้เลยเป็น opened หรือคำว่า gather เติม ed เป็น gathered นอกจากกฎที่กล่าวมาแล้วนะคะ กริยาอื่นๆ เมื่อต้องการทำให้เป็นรูปอดีต หรือกริยาช่องที่สอง ให้เติม ed ต่อท้ายกริยานั้นได้เลย กริยาที่เติม ed ลงไปแล้วนั้นจะอ่านออกเสียงได้อย่างไรบ้าง ลองดูหลักการออกเสียงต่อไปนี้นะคะ กริยาที่เติม ed เพื่อให้เป็นอดีตนั้นมีหลักการออกเสียงได้ดังนี้นะคะ ข้อ หนึ่ง กริยาที่ลงท้ายด้วย t หรือ d เมื่อเติม ed ลงไปให้ออกเสียงเป็น it หรือ it เช่น wanted wanted ended ended started started ข้อ สอง กริยาที่ลงท้ายด้วย f k p s sh ch และ gh เมื่อเติม ed ลงไปให้ออกเสียงเป็น t เบาๆในลำคอ เช่น looked dropped passed watched reached laughed ข้อ สาม นะคะ นอกจากกริยาที่กล่าวมาแล้วข้างต้น รวมทั้งกริยาที่ลงท้ายด้วย s แต่ออกเสียงเป็น z เมื่อเติม ed แล้วให้ออกเสียงเป็น d เบาๆในลำคอ เช่น loved played refused ต่อไปเป็นหลักการใช้ past simple tense นะคะ ข้อแรก เราจะใช้กับเหตุการณ์หรือการกระทำที่ได้เกิดขึ้นแล้วในอดีต และก็จบลงไปแล้วในอดีตก่อนที่จะพูดประโยคนี้ออกมา ในกรณีเช่นนี้มักจะมีคำ กลุ่มคำ หรือประโยค ที่บอกเวลาในอดีตกำกับไว้อย่างชัดเจน เช่น ago once yesterday last night last year yesterday morning during the war in nineteen eighty ตัวอย่างประโยคนะคะ He came to see me last Sunday. เขามาพบฉันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในอดีตและจบสิ้นลงไปแล้ว สังเกตจากคำบอกเวลาในอดีตคือ last Sunday ในความหมายก็คือเขามาพบฉันแล้วก็กลับไปแล้ว จึงใช้ past simple tense คือ came ซึ่งเป็นกริยารูปอดีต หรือกริยาช่องที่สองของ come ตัวอย่างต่อไป Two days ago I asked you to help me. สองวันก่อนฉันขอให้คุณช่วยฉัน การกระทำคือขอให้ช่วย เกิดขึ้นและจบลงไปแล้วเมื่อสองวันก่อน สังเกตจากคำบอกเวลาในอดีตคือ two days ago จึงใช้ past simple tense คือ asked ซึ่งเป็นกริยารูปอดีต หรือกริยาช่องที่สองของ ask ตัวอย่างต่อไป I lived in Chiang Mai four years ago. ฉันอยู่เชียงใหม่เมื่อสี่ปีที่แล้ว แสดงว่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วนะคะ สังเกตความเป็น past simple tense จากคำบอกเวลาในอดีตคือ four years ago จึงใช้ past simple tense คือ lived ซึ่งเป็นกริยารูปอดีต หรือกริยาช่องที่สองของ live ตัวอย่างต่อไป Nit learned English when she was young. นิดเรียนภาษาอังกฤษเมื่อตอนเป็นเด็ก แสดงว่าตอนนี้นิดไม่ได้เรียนแล้วนะคะ คำบอกเวลาในอดีตคือ when she was young จึงใช้ past simple tense คือ learned ซึ่งเป็นกริยารูปอดีต หรือกริยาช่องที่สองของ learn.
หลักการใช้ past simple tense ข้อที่ สอง เราใช้กับการกระทำอันเป็นนิสัยหรือเคยปฏิบัติมาในอดีต แต่ปัจจุบันไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในกรณีนี้อาจจะมีคำกริยาวิเศษบอกความถี่บ่อยๆ มาร่วมด้วยก็ได้ แต่ต้องมีคำบอกเวลาที่เป็นอดีตแน่นอนมากำกับไว้ตลอด ตัวอย่างเช่น My father drove to work every day last month. พ่อของฉันขับรถไปทำงานทุกวันเมื่อเดือนที่แล้ว แสดงว่าพ่อขับไปทุกวัน แต่เป็นทุกวันของเมื่ออดีตไม่ใช่ปัจจุบันนะคะ สังเกตจากคำกริยาที่เป็นอดีตคือ drove ซึ่งเป็นรูปอดีตของ drive และคำบอกเวลาแสดงความเป็นอดีตคือ last month ตัวอย่างต่อไป I always woke up late last year. ฉันตื่นสายเสมอเมื่อปีที่แล้ว แสดงว่าปีที่แล้วฉันตื่นสายเสมอไม่ใช่ปีปัจจุบันนี้ สังเกตจากคำกริยาที่เป็นอดีตคือ woke up ซึ่งเป็นรูปอดีตของ wake up และคำบอกเวลาแสดงความเป็นอดีตคือ last year ตัวอย่างต่อไปนะคะ In the old days, we could travel all over Bangkok by boat. สมัยก่อนเราสามารถท่องเที่ยวไปทั่วกรุงเทพได้โดยใช้เรือ แสดงว่าตอนนี้เราไม่ทำแบบนั้นแล้วนะคะ สังเกตจากคำกริยาที่เป็นอดีตคือ could ซึ่งเป็นรูปอดีตของ can และคำบอกเวลาแสดงความเป็นอดีตคือ in the old days หลักการใช้ past simple tense ข้อที่ สาม นะคะ เราจะใช้กับการกระทำในอดีต แสดงลำดับความต่อเนื่องของเหตุการณ์ กรณีนี้กริยาทุกตัวต้องเป็น past simple tense ตลอดไปนะคะ ตัวอย่างเช่น I opened my purse, took out some money and paid for the bill. ฉันเปิดกระเป๋าเอาเงินออกมาแล้วก็จ่ายไป จะเห็นว่ามีลำดับความต่อเนื่องของเหตุการณ์อยู่คือ เปิดกระเป๋าก่อน หยิบเงินแล้วก็จ่ายไปนะคะ สังเกตจากคำกริยาทุกตัวในประโยคเป็นกริยาช่องที่สองก็คือ opened เป็นกริยารูปอดีตของ open took เป็นกริยารูปอดีตของ take paid เป็นกริยารูปอดีตของ pay ตัวอย่างต่อไป He jumped out of the boat, saw a policeman and ran away. เขากระโดดออกมาจากเรือ เห็นตำรวจแล้วก็วิ่งหนีไป สังเกตนะคะว่าการกระทำต่อเนื่องเช่นนี้ กริยาทุกตัวต้องเป็น past simple tense เสมอ หรือเป็นรูปอดีต สังเกตจากคำกริยาทุกตัวในประโยค เป็นกริยาช่องที่สองก็คือ jumped เป็นกริยารูปอดีตของ jump saw เป็นกริยารูปอดีตของ see ran เป็นกริยารูปอดีตของ run บางครั้งเรายังใช้ past simple tense กับการกระทำที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันในอดีต ตัวอย่างเช่น He had a shower and listened to the morning news. เขาอาบน้ำและฟังข่าวช่วงเช้าไปด้วย การกระทำนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันในอดีตและจบสิ้นลงไปแล้ว สังเกตจากคำกริยาทุกตัวในประโยค เป็นกริยาช่องที่สองก็คือ had เป็นกริยารูปอดีตของ have listened เป็นกริยารูปอดีตของ listen.
จากหลักการใช้ past simple tense เราจะสังเกตเห็นว่า past simple tense และ present perfect tense มีความคล้ายกันอยู่ เรามาเปรียบเทียบกันดูนะคะว่าทั้งสอง tense มีการใช้ต่างกันอย่างไร Present perfect tense ใช้กล่าวถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้นในอดีต และยังดำเนินหรือมีผลต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันนะคะ เมื่อเวลาที่พูดประโยคนี้ออกไป ส่วน past simple tense นะคะ เราจะใช้กล่าวถึงเหตุการณ์หรือการกระทำที่เกิดขึ้น และสิ้นสุดลงไปแล้วในอดีต ไม่ได้มีผลต่อเนื่องของเหตุการณ์มาถึงขณะที่พูดนะคะ นอกจากนี้ past simple tense จะมีคำบอกเวลาที่เป็นอดีตมากำกับไว้อย่างชัดเจน ตัวอย่างประโยคเช่น Jennifer has lived in Thailand for ten years. Jennifer ได้มาอยู่เมืองไทยมาแล้ว สิบ ปี และขณะนี้เธอก็ยังอยู่เมืองไทยนะคะ ยังไม่ได้กลับบ้าน จะสังเกตว่าประโยคนี้มีคำบอกเวลาคือ for ten years เป็นเวลา สิบ ปี เราจึงใช้ present perfect tense คือ has ตามด้วยกริยาช่องที่ สาม ของ live คือ lived Jennifer lived in Thailand ten years ago. Jennifer มาอยู่เมืองไทยเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว แสดงว่าขณะนี้เธอไม่อยู่เมืองไทยแล้วนะคะ เธอกลับบ้านของเธอไปแล้ว จะเห็นว่าประโยคนี้มีคำบอกเวลาเป็นอดีตกำกับไว้ด้วยก็คือ ago ซึ่งหมายถึงที่ผ่านมาแล้ว คำกริยาในประโยคนี้เราจึงใช้ past simple tense ซึ่งกริยาช่องที่สองของ live ก็คือ lived ลองทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้นะคะ ให้เลือกใช้ระหว่าง past simple tense กับ present perfect tense Dennis and I ในวงเล็บ go skiing every weekend last month คำบอกเวลา last month เดือนที่แล้ว บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และสิ้นสุดลงในอดีต เราจึงใช้ past simple tense นะคะ ดังนั้นก็จะได้ว่า Dennis and I went skiing every weekend last month. Dennis และฉันไปเล่นสกีทุกสุดสัปดาห์เดือนที่แล้ว คือเล่นสกีทุกสุดสัปดาห์เดือนที่แล้ว เดือนนี้ไม่ได้ไปเล่นอีกแล้วนะคะ ประโยคต่อไป Dennis and I ในวงเล็บ go skiing every weekend since the beginning of winter. คำบอกเวลา since the beginning of winter ตั้งแต่ต้นฤดูหนาว บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และยังดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราจึงใช้ present perfect tense ดังนั้นจะได้ว่า Dennis and I have gone skiing every weekend since the beginning of winter. Dennis และฉันไปเล่นสกีทุกสุดสัปดาห์ตั้งแต่ต้นฤดูหนาว คือเล่นสกีทุกสุดสัปดาห์มาตั้งแต่ต้นฤดูหนาว และตอนนี้ก็ยังไปเล่นอยู่ทุกสุดสัปดาห์ ยังไม่ได้หยุดเล่นนะคะ แบบฝึกหัดอีกข้อนะคะ Our teacher ในวงเล็บ live here all his life คำบอกเวลา all his life ตลอดทั้งชีวิต บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เราจึงใช้ present perfect tense ดังนั้นก็จะได้ว่า Our teacher has lived here all his life คุณครูของพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่มาตลอดทั้งชีวิต คืออาศัยมาตั้งแต่ในอดีต และปัจจุบันคุณครูก็ยังอาศัยอยู่ที่นี่ยังไม่ได้ย้ายไปที่ไหนนะคะ ประโยคต่อไป Our teacher ในวงเล็บ live here two years ago คำบอกเวลา two years ago สองปีที่แล้ว บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและสิ้นสุดในอดีต จึงใช้ past simple tense ดังนั้นก็จะได้ว่า Our teacher lived here two years ago คุณครูของพวกเราอาศัยอยู่ที่นี่เมื่อสองปีที่แล้ว แสดงว่าตอนนี้คุณครูไม่ได้อาศัยอยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วนะคะ